รุ่งโรจน์นั้นอดีตแข้งทีมชาติเวลทำผลงานทางกราบซ้ายได้อย่างน่าอัศจรรย์ กิกเป็นหนึ่งในปีกซ้ายที่ดีที่สุดตลอดกาลและเคยติดทีมชาติเวล 64 นัดคว้าแชมป์ทั้งหมดกับแมนยูไนเต็ดรวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีก 13 สมัยด้วย อันดับที่ 4 พอล สโค อังกฤษ สโคเติบโตมาจาก Class of 92 ทีมดาวรุ่งอันโด่งดังของแมนยูไนเต็ดและก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในวงการฟุตบอล อดีตเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติอังกฤษที่มีความสามารถระดับสูงสุดไม่ว่าจะเล่นในแดนลึกหรือยืนหลังกองหน้า นอกจากนี้การยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษยังเป็นเครื่องหมายการค้าที่ติดตัวมาตลอดจนแขวนสตั๊ด อันดับที่ 3 แฟรงค์ แลมพาร์ด อังกฤษ หนึ่งในสุดยอดกองกลางแบบ Box to Box แห่งยุค 90 แต่แลมพาร์ดอาจเน้นไปที่การหาโอกาสทำประตูในกรอบเขตโทษคู่แข่งเป็นหลักและเขาก็ทำหน้าที่ดังกล่าวได้เป็นอย่างดี อดีตจอมทัพทีมชาติอังกฤษตะบันไปถึงเกือบ 300 ประตูให้กับสโมสรและทีมชาติ